สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศนะครับ วันนี้มาทำนายดวง The Emperor Tarot นะครับ ผมโยโฮ มาดูกันว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในตอนนี้นะครับ คือเรื่องใดขอทำนายแบบระยะสั้นแล้วกันนะฮะ วันนี้ขอนำเสนอเบอร์มงคลนะครับ เบอร์ 0990997898 เบอร์มังกรนะครับผม เบอร์อำนาจบารมีนะฮะ แล้วก็เบอร์ 0988118111 นะครับ แล้วก็เบอร์ VIP 0939666666 นะครับผม โอเค แล้วก็ทะเบียนตอง 8 นะครับ ใครสนใจก็ inbox หาเคนได้ ปีเสียทองคำแท้ กำไลข้อมือหยกนะครับ คอร์สเรียนไพ่ออนไลน์นะครับ สอนฟรีนะครับ เรียนอ่านไพ่ เรียนโหราศาสตร์ แล้วก็โปรดูดวงส่วนตัวเคน 99 บาทเท่านั้นเองนะครับผม มาดูกัน ขอทำนายคุณในช่วงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วจะมาดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ ใบที่1สถานการณ์ในตอนนี้นะครับ คุณมีความเข้มแข็งมากขึ้นจากอดีตนะครับ คุณรู้สึกว่าคุณสามารถคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะครับ จิตใจคุณเข้มแข็งขึ้นที่ผ่านมาคุณอาจจะเจออุปสรรคต่างๆ นานามากมายนะฮะ และตัวคุณเองนะครับกำลังจะ สามารถ ได้รับสิ่งที่สูญหายไปกลับคืนมาหมดเลยนะฮะ อะไรที่เคยหายไปจากชีวิตคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ความรักความสัมพันธ์ โอกาสต่างๆ เรื่องเงินที่เคยสูญเสียไป มันจะกลับคืนมาให้กับคุณนะครับ มาเป็นร้อยเท่าพันเท่า แต่คุณเนี่ยจะสามารถที่จะจัดการบริหารชีวิตของคุณได้ดียิ่งขึ้นนะครับ รวมถึง ความเจริญก้าวหน้าอย่างสวยงามจริงๆนะครับ The Chariot นะครับ บางคนมีโอกาสโยกย้ายปรับเปลี่ยนนะครับ แต่สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ คือความมั่นคงในชีวิตคุณนั่นแหละนะครับ ไปกันต่อ ไพ่ Strength มันหมายถึงว่าชัยชนะนะฮะ แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นเอง โอ้ คุณกำลังได้รับความเมตตา ความรัก ความอบอุ่น แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ แรงดึงดูดจากจักรวาลนะครับ คุณอาจจะได้รับพรในประเสริฐที่คุณเคยขอเอาไว้นะครับ ตัวคุณในตอนนี้มีเสน่ห์มากๆนะครับ รวมถึง ความสมหวังผลบุญเก่าที่คุณได้ทำกระทำสะสมไว้กำลังจะส่งผลโอ้โหเดอะซันนะครับ สำเร็จนะครับ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จอย่างสวยงามนะครับ ให้สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิเป็นนิจเลยนะครับ ทุกคน ให้ทำตลอดระยะเวลา1เดือนนี้นะครับ ให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ การปฏิบัติเนี่ยนะครับสำคัญมากนะครับเคนจะเล่าให้ฟัง บางคนเนี่ยนะฮะชีวิตแย่เพราะอะไร เพราะกรรมเก่านะครับ กรรมเก่ามันให้ผลเรานะครับ เวลากรรมเก่ามันให้ผลเนี่ยโอ้โหมืดแปดด้านนะลูกดวง มองไม่เห็นทางออกนะครับ บางคนนี่ถึงขั้นจะฆ่าตัวตายนะครับ บางคนเนี่ย ชีวิต ไม่มีทางออกเลยนะครับ <coughs> ทั้งที่เส้นผมบางตาเพียงเส้นเดียวนะฮะ แต่พอได้ภาวนาสวดมนต์ปฏิบัตินั่งสมาธิแล้วชีวิตเขากลับดีขึ้นนะครับให้สวดบทมหาจักรพรรดิกับชินบัญชรนะลูกดวงไปกันต่อ งั้นมาดูกันว่าสิ่งที่กำลังจะมาถึงในชีวิตคุณในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ ไป สามเหรียญ การวางแผนนะครับคุณอาจจะกำลังหา คนร่วมโปรเจกต์หรือการวางแผนบางอย่างนะครับผลลัพธ์ของโอ้ดีนะ ถ้าการวางแผนของคุณในตอนนี้ผลลัพธ์มันดีมากนะครับถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะครับ ให้มั่นใจและทำมันเลยนะครับ คุณจะได้รับโอกาสนั้นอย่างแน่นอนนะครับเหมือนโอกาสรอจ่อประตูคุณอยู่แล้วและ10ถ้วยเนี่ยหมายถึงว่าสำเร็จสมหวังทุกประการนะครับ ตอนนี้นะฮะคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่มันเป็นของคุณแล้วนะครับ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเขาด้วยนะครับทำบุญใส่บาตร ทำสังฆทานนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เคนเมื่อวันนี้สิเคนไป มันมี เรื่องที่แปลกมากนะ มีเรื่องที่แปลกมากเกิดขึ้นกับเคนก็คือ บางทีนะฮะถ้าเกิดเคนรู้สึกว่าเคนเหนื่อยนะฮะถ้าเคนได้ ทำการภาวนาสวดมนต์นั่งสมาธิมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาทันทีเลยนะครับเคนเลยอยากจะแนะนำลูกดวงให้ทำนะครับผม โอเคไปกันต่อ มาดูกันว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ นั่นแหละความฝันความปรารถนาของคุณนั่นแหละนะครับการเงิน โอ้โหคุณจะดูดีขึ้นนะช่วงนี้คุณอาจจะดูสวยดูหล่อขึ้นบางคนไปทำสวยนะครับบางคนไปทำหล่อนะฮะ บางคนกำลังจะอยู่ในเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางของคุณจริงๆวิถีแห่งชีวิตอิสระที่คุณปรารถนามาตลอดนะครับ มันจะเป็นแบบที่คุณต้องการอย่างแน่นอนครับใบสุดท้ายมาดูกันว่าสิ่งที่คุณทำในตอนนี้ผลลัพธ์มันจะประสบความสำเร็จแบบที่คุณต้องการหรือไม่นะครับ ได้ลุยอะนะครับลุยแหลก ดีนะครับผลลัพธ์มันดีมากเพราะออก10ถ้วยด้วยนะครับ ไป สรุป ใช่โอ้โหไพ่ตอบใช่นะครับแรงมากนะครับ ใช่ อย่าหยุดนะครับ <laughs> อย่าหยุดทำ บางทีก็ขนลุกกับไพ่เหมือนกันนะฮะ perfect timing มันถึงเวลาแล้วคุณนะครับ เวลาที่สุดเซ็กซี่ของคุณมาถึงแล้วนะจ๊ะไปกันต่อโอ้โหมันดีกว่านะครับมันดีกว่ามากนะครับมันดีกว่าจริงๆโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครผ่านมาเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยใครสนใจดูดวงส่วนตัวบอกหาเคนได้เลยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปโอ้โห